สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลาสเรียนออนไลน์หลักสูตรระยะสั้นวิชางานเพ้นสีนะคะ วันนี้เราก็พบกันเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อสุรีพรบัวห่อนะคะ ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ ก็จะมาสอนนะคะเกี่ยวกับ งานเพ้นสีนะคะ ค่ะสำหรับงานเพ้นสีนะคะ ก็เป็นศิลปะประเภทหนึ่งนะคะ จัดอยู่ในขอบเขตของงานจิตรกรรมนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะก็อยู่ในประเภทของทัศนศิลป์นะคะ มีลักษณะของงานที่สร้างสรรค์แล้วก็การแสดงออกอย่างเสรีนะคะสำหรับงานเพ้นสีนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีหลายงานด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคนแรกนะคะ ค่ะ ชื่อคุณเน็ตนะคะ มีเปิดร้านเนสซีเปียนะคะ เป็นร้าน รับเพ้นสีกางเกงแล้วก็เสื้อผ้าพวกเนี้ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะของเขา ค่ะ แล้วอีกงานหนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อร้านยูสคาตอมนะคะ เป็นร้านที่รับเพ้นรองเท้านะคะ ก็มี รับออกแบบด้วย แล้วก็รับเพ้นรองเท้านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ก็ประสบความสำเร็จอีกงานหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อยู่กับขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็การฝึกทำบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะคะสามหัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะเป็นการเลือกใช้วัสดุนะคะ และอุปกรณ์นะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสีนะคะ สีก็มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันคร่าวๆนะคะ สีแรกนะคะก็คือสีฝุ่นนะคะ มักใช้เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สีที่สองเป็นสีน้ำมันนะคะ สีน้ำมันก็จะนิยมเขียนบนผ้าใบนะคะ หรือที่เรียกว่าแคนวาสนะคะ สีที่สามนะคะก็คือสีน้ำนะคะ สีน้ำก็จะมีความโปร่งแสงนะคะ ก็จะนิยมเขียนบนกระดาษนะคะ สีที่สี่นะคะก็คือสีโปสเตอร์นะคะ คือสีที่ เป็นสีฝุ่นนะคะ ผสมกาว ผสมกาวน้ำนะคะ บรรจุเสร็จอยู่ในขวดนะคะ ก็มีความทึบแสงนะคะ แล้วก็เนื้อสีมีความข้นนะคะ สามารถระบายให้เนื้อเรียบได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะระบายบนกระดาษนะคะ ต่อมานะคะ สีที่ห้านะคะ เป็นสีชอล์กนะคะ สีชอล์กก็คือสีฝุ่นนะคะ ที่นำมาอัดเป็นแท่งนะคะ ต่อไปสีสุดท้ายนะคะ คือสีที่เราจะใช้กันนะคะ ก็คือสีอะคริลิกนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ สีอะคริลิกก็ เป็นมีส่วนผสมของสารพลาสติกโพลิเมอร์นะคะ สามารถเขียนแบบสีน้ำมันหรือสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็มีความติดทนนานนะคะ เนื้อสีมีความข้นและเป็นสีที่ทึบแสงนะคะ เป็นสีที่แห้งเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถระบายทับได้โดยที่เนื้อสีไม่ออกมาปนกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือพู่กันนะคะ พู่กันก็จะมีหลายชนิดนะคะ อันนี้เป็นชนิดหัวแบนนะคะ หัวแบนนะคะ ต่อไปก็เป็นชนิดหัวกลมนะคะ ค่ะ แต่ละแบบก็จะมีหลายขนาดนะคะ ก็จะมีตัวเลขกำกับนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีตัวเลขกำกับนะคะ ขนาดเพิ่มขึ้นตามตัวเลขนะคะ ก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็จะใช้พู่กันขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเป็นใช้สำหรับตัดเส้นนะคะ เราก็จะใช้เบอร์ต่ำๆนะคะ เช่นเบอร์ศูนย์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจานผสมสีนะคะ จานผสมสีก็มีหลายขนาดนะคะ สามารถเลือกใช้ได้นะคะ ค่ะ แล้วต่อมาก็เป็นคลิปนะคะ คลิปดำนะคะ ก็จะใช้หนีบนะคะ กระดาษนะคะ ไม่ให้เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ หัวข้อที่สองนะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับทฤษฎีของสีและเส้นนะคะ สีนับว่ามีความสำคัญมากนะคะ ต่องานเพ้นท์ เพราะว่าสีช่วยในการดึงดูดสายตานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อย่างถูกต้องตามหลักการนะคะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในชิ้นงานชิ้นนั้นนะคะ ค่ะ พูดกันว่าเรื่องสีนะคะ สีจะมีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ เกิดจากการผสมกันนะคะของแม่สีนะคะ ค่ะ ตามภาพนะคะ เป็นภาพวงจรของสีนะคะ สีนะคะแบ่งเป็นสามขั้นค่ะ สีขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือแม่สีนะคะ มีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ ได้แก่สีแดงนะคะ สีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ แม่สีมีสามสีนะคะ แดงเหลืองน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีขั้นที่สองนะคะ ก็เกิดจากการผสมกันนะคะของแม่สีนะคะ มีสามสีด้วยกันนะคะ สีขั้นที่สองค่ะ คู่แรกนะคะคือสีแดงผสมสีเหลืองนะคะ ได้ออกมาเป็นสีส้มนะคะ ต่อมานะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำเงินนะคะ ได้ออกมาเป็นสีเขียวนะคะ และสุดท้ายนะคะ สีแดงนะคะ ผสมสีน้ำเงินนะคะ ออกมาเป็นสีม่วงนะคะ สีขั้นที่สองมีสามสีนะคะ สีส้ม สีเขียว และสีม่วงนะคะ ต่อไปนะคะ สีขั้นที่สามเกิดจากการผสมกันระหว่างแม่สีนะคะ แล้วก็สีขั้นที่สองนะคะ ค่ะ มีด้วยกันหกสีนะคะ สีแรกนะคะ สีแดงผสมกับสีส้มนะคะ ออกมาเป็นสีส้มแดงนะคะ หรือว่าสีแสดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สี ส้มผสมสีเหลืองนะคะ ออกมาเป็นสีส้มเหลืองนะคะ และต่อมานะคะ เขียวผสมเหลืองออกมาเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ หรือสีเขียวอ่อนนะคะ ต่อมาสีน้ำเงินนะคะกับสีม่วงนะคะออกมาเป็นน้ำเงินม่วงนะคะและสีสุดท้ายนะคะแดงผสมม่วงออกมาเป็นม่วงแดงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นวรรณะของสีนะคะก็คือความรู้สึกด้านอุณหภูมินะคะของสีนะคะจากวงจรสีนะคะ วรรณะของสีนะคะแบ่งออกเป็นสองวรรณะนะคะได้แก่วรรณะร้อนแล้วก็วรรณะเย็นนะคะวรรณะเย็นก็จะให้ความรู้สึกสบายตานะคะส่วนวรรณะร้อนนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่ ตื่นเต้นนะคะร้อนแรงนะคะอ่ะถ้าแบ่งตามวงจรของสีนะคะก็จะแบ่งตามเส้นตรงนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นวรรณะร้อนนะคะประกอบด้วยสีเหลืองนะคะส้มเหลืองสีส้มส้มแดงสีแดงและสีม่วงแดงนะคะต่อมาวรรณะเย็นก็จะเป็นส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะประกอบด้วยสีเขียวเหลืองนะคะสีเขียวสี น้ำเงินเขียวนะคะสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของเส้นนะคะเส้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดนะคะหรือการนำจุดมาวางเรียงต่อกันนะคะเส้นนะคะจะมีมิติเดียวนะคะไม่มีกว้างและไม่มีสูงนะคะมีแค่ความยาวนะคะค่ะเส้นก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันนะคะ ค่ะเส้นแรกนะคะก็เป็นเส้นตั้งนะคะเส้นตั้งก็จะให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคงนะคะต่อไปนะคะเส้นนอนนะคะเส้นนอนก็จะให้ความรู้สึกนะคะกว้างนะคะสงบราบเรียบนะคะต่อไปเส้นเฉียงนะคะหรือเส้นทะแยงมุมนะคะก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวรวดเร็วนะคะไม่มั่นคงนะคะต่อไปนะคะเส้นหยักค่ะ เส้นหยักนะคะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวนะคะอย่างเป็นจังหวะค่ะต่อไปเส้นโค้งนะคะเส้นโค้งก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างช้าๆลื่นไหลนะคะแล้วก็สุภาพอ่อนโยนนะคะ ต่อมาเส้นประนะคะให้ความรู้สึกของความไม่ต่อเนื่องนะคะความขาดแล้วก็หายนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหลักการออกแบบนะคะหลักการออกแบบนะคะก็จะมีเน้นๆอยู่ด้วยกันนะคะสามประการนะคะอันแรกก็คือ
ความเป็นเอกภาพ
หรือว่าช่องว่างนะคะต้องมีช่องว่างนะคะให้ในภาพเพื่อจะไม่ให้รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะข้อที่สองนะคะเรื่องของความสมดุลนะคะก็คือซ้ายและขวานะคะต้องมีน้ำหนักเท่ากันนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเน้นให้เกิดจุดเด่นนะคะก็คือในภาพต้องมีจุดเด่นของภาพนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะมีแบบทดสอบนะคะให้ทุกคนได้ทำกันนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็เชื่อว่าเมื่อทุกคนดูคลิปในวันนี้นะคะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้นะคะก็จะสามารถทำแบบทดสอบได้ผ่านทุกคนนะคะ ค่ะแล้วก็ครั้งหน้านะคะเราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเป็นการเพ้นสีบนกระดาษนะคะเพื่อให้เราคุ้นเคยนะคะกับสีมากขึ้นนะคะค่ะก็ขอความร่วมมือทุกคนนะคะเตรียมอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นแรกก็คือสีนะคะสีอะคริลิกนะคะ ก็ขอเป็นสีสีด้วยกันนะคะ คือสีดำสีขาว สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมกระดาษมานะคะ กระดาษเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะ ขนาดเท่าใดก็ได้นะคะ อย่างที่สามก็คือพู่กันนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งพู่กันแบนแล้วก็กลมนะคะ ค่ะ แล้วท่านใดนะคะที่ต้องการเอาอุปอุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเตรียมมาได้เลยนะคะ อย่างเช่นจานสีนะคะ หรือกระดานรองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ